สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 นะครับ สิงหา 2563 นะครับ ฟาร์มไก่ชนเล็กๆครับ ทำเกษตรผสมผสานไปด้วย คราวที่แล้วลง คลิปไปลูกไก่3-4 เดือนคู่ละ500หมดไปแล้วนะครับ ดูล้อผสมครับ ดูอ้อยดำครับ ได้ฝนก็งามหน่อยครับ นี่ครับอ้อยดำ ท่วมหัวครับท่วมหลังคาคอกไก่ไปแล้ว น้อยนาก็ท่วมหัวไปแล้ว นี่น้อยนาครับปลูกปีเดียวนะครับ ปีเดียว เกษตรผสมผสานกล้วยอ้อย ดูครับ มีเล้าไก่ ปลูกอ้อยดำด้วยปลูกน้อยนาด้วย ก็หมดไปแล้วนะครับไอ้คู่ละ500เดือนที่แล้วหมดไปแล้ว ดูครับหมดจริงๆครับไม่เหลือแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่โทรมา นี่ก็ผมปล่อยไอ้เจ้าแรปเตอร์ผสมอยู่นะครับลูกเจ้าแรปเตอร์ ได้มาจากที่วัดเด็กดื้อครับตัวนี้เจ้าสาเช็คดูเชิงดูอะไรแล้วเป็นมาล่อครับ เกี้ยวเป็นเลี้ยวเป็นตีกับเชิงได้ครับ ก็ผสมเป็นลูกไปชุดหนึ่งแล้วครับใช้ได้ครับ ก็เลยผสมต่อ ก็เหลือเท่านี้นะครับไก่ข้างนอกที่มาปล่อยไว้ ก็จะเหลือในเล้าก็กำลังฟักอยู่ประมาณ10 กว่าแม่ครับ ดูครับเกษตรผสมผสาน ทำเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆครับนี่อ้อยก็ขยายไปเรื่อยครับ อ้อยขยายไปเรื่อย เลี้ยงไก่ไปด้วย ครับ ดูน้อยนาครับ น้อยนาปลูกไป400ต้นเหลือประมาณ100กว่าต้นครับ แต่ว่าโอเคน่าพอใจครับ ก็ ท่วมหัวหมดแล้ว ตัวนี้ก็เท่าหน้าคอมาแล้วครับดูกับเล้าไก่นะครับ ปลูกมะละกอฮอลแลนด์ด้วยครับ นี่ก็เพิ่งลงอ้อยไปครับกล้วย ช่วงนี้กล้วยราคาแพงครับกล้วยน้ำว้าครับ ก็ปลูกไว้ให้ไก่ให้คนแล้วครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับถ้าชอบไก่ชนก็ต้องรออีกหน่อยนะครับ เพราะว่า หมดไปแล้วครับ อันนี้ดูรอบๆสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ นี่รอบๆฟาร์มไก่ครับ เพื่อไม่ให้พื้นที่เสียประโยชน์เราก็ปลูกหลายๆอย่างเพื่อไว้กินเพื่อให้ไก่ นี่ก็ตะไคร้ครับ ก็ไว้ให้ไก่ครับ ให้คนให้ไก่ เหลือขาย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชะอมมะม่วง ฝรั่ง ชอบอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ